คนไทยในยูเครนกลุ่มแรก สามสิบแปด คนเดินทางกลับถึงไทยแล้ว นายฉัตรชัยวิริยะเวชกุล อธิบดีกรมการกงสุล พลโทณรงค์พฤกษารุ่งเรือง ผู้บัญชาการเหตุการณ์ศูนย์ปฏิบัติการท่าอากาศยานสนามบินสุวรรณภูมิ นายกิตติพงศ์กิติขจร ผู้อำนวยการท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ ได้ร่วมกันต้อนรับคนไทยที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างรัสเซียยูเครน ซึ่งส่งผลกระทบต่อความปลอดภัย ได้เดินทางกลับมาถึงประเทศไทยแล้วชุดแรกจำนวน สามสิบแปด คน โดยได้รับการช่วยเหลือจากสถานเอกอัครราชทูตไทย ณ กรุงวอร์ซอ ได้มีการอพยพคนไทยในยูเครนกลับมาประเทศไทยโดยสวัสดิภาพ ซึ่งการเดินทางถึงประเทศไทยชุดแรกในวันนี้ด้วยสายการบินไทยเที่ยวบินที่ ที จี เก้าสองสาม ถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมิเวลา หกนาฬิกายี่สิบห้านาที หลังจากนั้นทั้งหมดได้ขึ้นรถบัสจำนวน สอง คัน เดินทางไปกักตัวที่สถาบันบำราศนราดูร และช่วงเที่ยงของวันนี้จะมีคนไทยเดินทางจากยูเครนกลับมายังประเทศไทยเพิ่มอีก ห้าสิบแปด คน ด้วยสายการบินเอมิเรตส์เที่ยวบินที่ อี เค สามแปดสี่ เดินทางจากดูไบถึงเวลาประมาณ สิบสองนาฬิกาห้านาทีนายกิติพงศ์กฤติขจร ผู้อำนวยการท่าอากาศยานสุวรรณภูมิกล่าวว่าท่าอากาศยานสุวรรณภูมิได้มีการเตรียมความพร้อมในการรองรับและสนับสนุนภารกิจรับคนไทยในยูเครนที่อพยพเดินทางมายังประเทศไทย โดยท่าอากาศยานสุวรรณภูมิได้มีการประสานทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง อาทิเช่น กระทรวงการต่างประเทศ ศูนย์ปฏิบัติการเฉพาะกิจฉุกเฉินโควิด สิบเก้า ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ ด่านควบคุมโรคติดต่อระหว่างประเทศ กองบังคับการตรวจคนเข้าเมืองสอง สำนักงานศุลกากรท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ และสายการบินตลอดจนหน่วยงานต่างๆ เพื่อติดต่อขอประสานงานให้คนไทยได้รับความสะดวกในการผ่านขั้นตอนการเดินทางกลับมายังประเทศไทย และเป็นไปตามมาตรการการเฝ้าระวังการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ของกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด นอกจากนี้ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิยังได้มีการจัดเตรียมของว่างและน้ำดื่มเอาไว้รองรับคนไทยที่เดินทางกลับมายังเที่ยวบินดังกล่าว ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิพร้อมที่จะให้การสนับสนุนกิจกรรมทุกด้านเพื่อช่วยเหลือคนไทยที่กำลังประสบภัยในต่างแดนให้เดินทางกลับมายังประเทศไทยโดยปลอดภัย โดยผู้ที่ต้องการสอบถามเกี่ยวกับเที่ยวบินการอพยพคนไทยจากยูเครนสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทรศัพท์สายด่วน หนึ่งเจ็ดสองสอง ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง